สวัสดีค่ะ ในมือของอ้อนี้นะคะเพื่อนๆ มันคือผลของมะม่วง R2E2 หรือมะม่วงแอปเปิลแดงนะคะ มันจะมีผลที่คล้ายๆกับผลของแอปเปิลและผลหนึ่งดูกำฝ่ามืออ้อนะ ผลหนึ่งมันใหญ่มากนะคะ กลิ่นหอมตลบอบอวนนะคะ สีสันสดสวยที่เห็นวางๆอยู่เนี่ยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยวางๆอยู่เนี่ยเอามาขายกันอยู่ผลละ 30 บาท วางกันเต็มเต็มตะกร้านี้เลยนะ หมดและเหลือแค่ 3 ผลแค่นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้พันธุ์ของมะม่วงแอปเปิลมะม่วง R2E2 ไปปลูก อ้อมีจำหน่ายเป็นกิ่งทาบ ความสูงที่ 1 เมตร มาดูขนาดกิ่งของเขานะคะเพื่อนว่าสูงกันประมาณไหน ประมาณนี้นะคะเพื่อนประมาณนี้นะคะ เกือบเท่าหัวอ้อนี่นะคะ ความสูง 1 เมตรกิ่งทาบส่งเคอรี่เก็บเงินปลายทาง ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้พันธุ์มะม่วงแอปเปิลมะม่วง R2E2 มะม่วงที่กลิ่นหอมรสชาติอร่อยผลโต สีสวยลักษณะเหมือนแอปเปิลแดง ติดต่อมาได้ที่อ้อที่เบอร์โทร 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อ่านว่าอังสรา 09 จัดส่งทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณเพื่อนๆที่สนใจค่ะ สวัสดีค่ะ